สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับพี่แอนก็จะมาสอนทำแรปเป็นแรปสลัดกุ้งปูอัดนะครับทำได้ง่ายมากเลยก็ อันนี้ก็เป็นหน้าตาตอนที่ทำเสร็จแล้วนะก็อันนี้เป็นแรปแผ่นใหญ่ก็จะมีผักนะครับแล้วก็มีเนื้อสัตว์นี่ก็น่ากินมากราดน้ำสลัด Thousand Island นะครับ ก็หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะแบบว่าม้วนเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่กินเลยหรือว่าตัดเป็นครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับการจัดจานทำได้ง่ายๆครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเป็นแรปไซส์เล็กนะคือทำแล้วก็กินได้เลยนะครับนี่ ก็ ดูดีมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ ก็เราจะมาอุ่นร้อนกันนะครับง่ายๆในการอุ่นร้อนเนี่ยเราก็ประมาณแผ่นหนึ่งนะครับ ตอนที่เราอุ่นร้อนเนี่ยเพราะเราเหมือนเขาเก็บไว้นานเนอะเราก็อยากจะฆ่าเชื้อโรคหน่อยนะให้มันแบบสะอาดสะอาดนะครับ ก็ใส่ลงไปได้เลยเปิดไฟเบานะครับ ก็ประมาณด้านละสิบถึงยี่สิบวินาทีนะก็อันนี้เราใส่ลงไปแป๊บเดียวแล้วก็กลับด้านนะครับ แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็อีกแผ่นนึงแผ่นใหญ่ แผ่นใหญ่ก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่แผ่นใหญ่ก็ใส่ลงไปนะครับ นับหนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็กลับด้าน แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูการแปะตกแต่งกันเลยนะครับต่อไปครับ เราก็จะมาเริ่มจัดกันเลยนะครับก็เริ่มจากใส่ผักสดลงไปนะครับ จะมี green oak red oak แล้วก็ใบ rocket นะครับวันนี้ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ การ ทำแฮมเบอร์เกอร์นะผมว่าใส่คล้ายๆกันเลย หรือเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ ใส่ปูอัดนะครับ แล้วก็กุ้ง อันนี้ก็เป็น กุ้งกับปูอัดเนี่ยเราก็ไปไมโครเวฟนะให้ส่วนผสมของเราเนี่ยสุกดีนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือตัว น้ำสลัดนั่นเอง ครับเราจะราดลงไปนะครับ โอเค แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเติมพริกไทยได้นิดหน่อยนะครับ เพื่อความ หอมมากขึ้น โอเค อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วเราก็จะไป อันนี้เราก็สามารถม้วนได้กินได้เลยนะครับ นี่แบบนี้ได้เลย ก็ถ้าเกิดว่าแบบที่เขาขายเนี่ย เราก็ต้องตัดกันให้ดูนะ เดี๋ยวเราจะตัดกันให้ดูครับ ก็โอเค อันเนี้ยเราก็สามารถจัดเสิร์ฟได้เลยนะครับ นี่ โอเค นี่น่ากินมากเลยครับ เราไปลองทำแผ่นเล็กกันบ้างนะครับ ก็แผ่นเล็กเนี่ยก็จัดง่ายๆนะครับ เราก็ใส่เล็กๆน้อยได้เลย เนี่ยใส่ประมาณนี้ แล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปนิดหน่อย ตามด้วยมะเขือเทศนะครับ แล้วก็กุ้ง ปูอัด ก็อุ้ยปูอัดเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยน้ำสลัดนะครับ สำหรับผมเนี่ยชอบใส่พริกไทยมากนะครับ ก็พริกไทยไปเล็กน้อย โอเค ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เราก็สามารถม้วนนะครับ แล้วก็กินได้เลย เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายมากเลยนะครับ นี่ ก็ เราสามารถแบบว่าดัดแปลงเนื้อสัตว์นะครับ เป็นไก่ เป็นปลา เป็นอาหมูได้หมดเลยนะครับ ตามใจชอบ หรือว่า ใครจะทำเป็นแบบมังสวิรัติก็ได้นะครับ ใส่เป็นอาเป็นไข่ล้วนก็ได้อีกแบบหนึ่ง ก็ นี่ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ